ต้นไม้มงคลประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอังคาร เสริมดวงชะตาเมตตามหานิยม ปลูกแล้วรวยเฮงเรียกทรัพย์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ก็ได้นำต้นไม้มงคลประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอังคาร เพื่อช่วยเสริมดวงเสริมความเป็นสิริมงคล เรียกโชคเรียกลาภมาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นต้นไม้มงคลอะไรนั้น เราไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะต้นไม้มงคลประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคาร ดวงชะตามักโลดโผน เป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ออกแนวบู๊มากกว่าแนวบุญ มีประสบการณ์มาก อดทนเป็นเลิศ และกล้าได้กล้าเสี่ยง สิ่งที่ต้องระวังคือ ห้ามขาดสติเพราะความรัก เพราะความเจ้าชู้ ซึ่งอาจจะนำพาให้ตกที่นั่งลำบากได้ อีกทั้งคนเกิดวันอังคารมีจิตใจกล้าหาญ เข้มแข็ง ชอบเอาชนะ ไม่หวาดเกรงกลัวใคร เป็นนักต่อสู้ คนเกิดวันนี้มักจะถือเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่ เอาแต่ใจ และเชื่อมั่นในตัวเองสูงเสมอสำหรับคนเกิดวันอังคาร ต้นไม้มงคลประจำวันเกิดที่ถูกโฉลกและช่วยเสริมโชคชะตา ควรเป็นไม้ที่มีสีแดงหรือชมพู ดังนั้นไม้ดอกที่ปลูกควรเป็นสีใดสีหนึ่งนี้ ไม้ประดับที่เป็นสิริมงคล ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง ว่านเศรษฐีเรือนนอก จะนำความร่ำรวยมาให้ผู้ปลูก ควรเลือกปลูกที่หน้าบ้านนิยมปลูกในวันเกิดของตนเอง หรือในวันพฤหัสบดี สอง ต้นกุหลาบ ควรปลูกกุหลาบที่มีดอกสีแดง หรือชมพู เพื่อก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล เกิดความสุขกายความสบายใจ และมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สาม ต้นโป๊ยเซียน ควรเลือกปลูกโป๊ยเซียนที่มีดอกสีแดง หรือสีชมพู จะช่วยให้มีความโชคดีในชีวิตเสมอ สี่ ดอกอัญชัน เป็นไม้ประดับที่เหมาะกับคนเกิดวันอังคาร จะช่วยเสริมทางด้านความเป็นสิริมงคล และ ห้า ต้นเข็ม ควรเป็นเข็มแดงหรือเข็มชมพู ปลูกต้นเข็มไว้ในบริเวณบ้าน เชื่อว่าจะทำให้สมองปลอดโปร่ง มีความฉลาดเฉลียว เกิดความคิดอ่านที่ดี และให้คุณโดยทั่วไป ทั้งนี้การเลือกปลูกต้นไม้มงคลประจำวันเกิดนั้น อาจช่วยเสริมดวงเสริมโชคลาภให้แก่ผู้ปลูก เสริมความเป็นสิริมงคลให้เข้ามาในชีวิตทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ นอกจากนั้นการเลือกปลูกต้นไม้มงคลชนิดอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วแต่ความชอบความสะดวก และความสุขสงบและสบายใจของผู้ปลูกนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ ชอบปลูกต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆและแอดมินฟังด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ